ในวันนี้ ได้มาส่งสำเนาบันทึกการประชุมคณะกรรมการร่าง รัฐธรรมนูญครั้งที่ 500 และครั้งที่ 501 ผมมาในฐานะประชาชน ไม่ได้มาในนามพรรคประชาธิปัตย์ แต่ความเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาธิปัตย์ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนั้น คือประวัติของผม ผมมาในฐานะประชาชนครับ ได้มาส่งหนังสือสำเนาบันทึกการประชุมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ 500 และ 501 ถึงท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ และตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทุกท่าน และรวมถึง เลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญ คือตามที่มีกรณีที่จะต้องวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้น กระผมนายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ได้รับสำเนา บันทึกการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ 501 วันที่ 11 กันยายน 2561 ซึ่งมีวาระ รับรองบันทึกการประชุมครั้งที่ 500 วันที่ 7 กันยายน 2561 ที่คณะอนุกรรมการพิจารณาตรวจบันทึกการประชุม และรายงานการประชุมตรวจทานแล้ว ตามสิ่งที่ส่งมาด้วย เมื่อกระผมได้รับแล้วเห็นว่า สำเนาเอกสารดังกล่าว น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดี วินิจฉัยคดีของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการปกครองในระบบประชาธิปไตย และเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ จึงได้นำมามอบให้กับ ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อประกอบการพิจารณาต่อไป ทั้งนี้ กระผมได้สำเนาเอกสารทั้งสองฉบับให้กับสื่อมวลชน นิสิตนักศึกษา และประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศด้วย เพราะเรื่อง รัฐธรรมนูญเป็นเรื่องของคนทั้งประเทศ จึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดทราบและพิจารณา หากผลเป็นประการใดโปรดแจ้งให้ กระผมและพี่น้องประชาชนทราบด้วยจากขอบพระคุณยิ่ง นี่คือ